สวัสดีครับ JonJud USA ครับ วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง พฤษภา ถ้าบ้านเราก็คงจะเป็นวันแรงงานนะครับ แต่ว่าวันนี้ จริงๆแล้วผมคิดว่างานสงกรานต์ที่นี่มันหมดแล้วนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าที่นี่มีทั้งวัดไทยวัดลาวประมาณสัก ห้าหกที่นะครับ แล้วก็วัดไทยวัดลาวที่นี่เวลาเขาเขาจัดงานเนี่ย เขาจะดูว่า เอ่ออาทิตย์นี้ วัดไหนจัดวัดไหนจัดวัดไหนจัดเขาจะสลับกันจัดคนละอาทิตย์คนละอาทิตย์นะครับ อ่าตอนนี้ก็ น่าจะเป็นคิวสุดท้ายของวัดวิมุตตินะครับ เป็นวัดไทยอีกที่หนึ่งนะครับในฮิวสตัน นะครับ จะพามาดูบรรยากาศ จริง ๆ แล้ว วันนี้ผมต้องออกมาเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า บอกกับเพื่อน ว่าจะมาช่วยขายข้าวมันไก่ที่นี่นะครับ ก็ ขับรถเข้ามาก็คนเยอะอยู่ ไม่รู้ว่าเขาขายของกันหมดหรือยังนะครับ ตื่นสายอีกแล้ว นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ ว่า วัดที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมยังไม่เคยรีวิววัด ในฮิวสตันเลย นะครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันไป วัดที่นี่ใหญ่นะครับ สวยด้วย อันนี้เป็นบริเวณ ฝนน่าจะมาด้วย นะครับ สวยนะครับ ต้นไม้เยอะแยะ นี่ให้ดู นี่รถเยอะแยะเลย
ติดต่อสอบถาม
กำลังทำพิธี
คณะกรรมการของวัด
พระอาจารย์น่าจะฉันเพลเสร็จแล้ว นี่นะครับ
เรา
เป็นบริเวณวัดกว้างมาก
ไหน ก็ หลังจากที่ได้
รถลาเยอะแยะ
ลงแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพรนะคุณโยม ได้ท่าน อาจารย์จันทะเจ้าวาดก็ได้
นี่ครับเพื่อนขายข้าวมันไก่อยู่สามารถ
ญาติโยม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เตรียมความพร้อมไปเรื่อยๆนะคุณโยมท่านใดที่
บรรยากาศ นี่ครับสงกรานต์ festival สงกรานต์สงกรานต์ วันนี้อยู่ไหนเนี่ย อะไร
อ่ะเย็นตาโฟค่ะเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงนะเย็นตาโฟเจ้านี้น่ะ
นะ
วัดได้จัดการ
ไอ้ปุ๊กมันจะพ่อมาก
เพิ่มเติมเข้าสู่
ขายอะไรวะ
ไม่หน่อยพูด
ข้าวมันไก่
โอ้ยมันสิไปบ้านมันอีกเก็บพักบ้านมัน
สวดมาตรการ
นี่ร้านนี้เด่นมากนี่ร้านนี้นี่
เด่นเด่นไหมคะหรือเด่นอะไร
แม่ค้าก็สวยจะบอกให้
โอเค ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำพริก
ดูดิ
ซื้อได้ครับ
มีดอกมงดอกไม้
เสร็จสิ้นลงแล้ว
อันนี้อะไร
ก็อย่าเพิ่ง
อ๋อนี่กล้วยทอดไก่ทอด
เพิ่งกลับเราจะมีพิธีการต่อก็คือสรงน้ำพระพุทธรูป
นี่นะครับกล้วยทอดกล้วยฉาบ
แล้วก็สรงน้ำพระสงฆ์
นี่อะไรเนื้อแดดเดียว
เป็นลำดับต่อไป หลังจากที่สรงน้ำพระสงฆ์เสร็จแล้วก็
มันใหญ่หลายกับแพง ข้าวหนึ่งเจ็ด
เป็นเสร็จสิ้นลงไปตอนนี้ก็ได้
บริเวณบริเวณวัดค่อนข้างจะกว้างนะครับก็ใหญ่อยู่
เวลาอันสมควรแล้วก็ขอ เรียนเชิญศาสนพิธีกรนำเข้าสู่
นะครับ
ฮัลโหล ต่อไป
นี่บริเวณวัดเท่าไหร่นะครับ
นะครับแล้วท่านที่อยู่ข้างนอกถ้าพร้อมก็มาร่วมกันทำพิธี ก่อนอื่นเราก็ไหว้พระสมาทานศีลก่อน ยา อิส เนนะสห ปัญจ
วันนี้จ้ะ
ศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะติสรเนนะสห
สามพระหกรูป กำลังทำพิธี
ปัญจศีลานิยาจามะ วิสุงวิสุงรักนาทายะติสร
แม่ค้าบอกเย็นตาโฟอร่อย
เย็นตาโฟอร่อยจริง
ถ้าถ้าไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยให้เตะ พี่นุช
ถ้าไม่อร่อยแม่ค้าตบ ถ้ากินแล้วไม่อร่อยแม่ค้าตบ
พี่นุช เย็นตาโฟถ้าไม่อร่อยให้เตะใช่ไหม
เปล่าแม่ค้าตบ เอามาราดหัวแม่ค้าเลย
ไม่ไม่ถ้าไม่อร่อยให้เตะใช่ไหม ไม่ขอเตะก่อนนะ <laughs> ชุ่มฉ่ำในดวงใจจริงๆฝนตก ตกหนักมาก เดม โอ้โห ตกหนัก ว่าแล้วเชียว อ้าวไหมคะเก็บเก็บ เฮ้ยหนักจริงหนักจริง เออชุ่มฉ่ำในดวงใจสงกรานต์ ตอนนี้จะมีพิธีแห่นะครับแห่นางรำนางสงกรานต์ กำลังมีพิธีแห่
มีแต่โชคดี วันนี้เป็นวันสงกรานต์
ตอนนี้กำลังแห่รอบโบสถ์นะ
เอาเลยนะฮะคุณโยมเต็มที่เลยฝนก็ตกอ่าน้ำก็ลดให้เต็มที่ครูบาอาจารย์ก็เปิดเรียบร้อยแล้วโดยท่านอาจารย์พระมหาชาญพิทักษ์นะฮะ
บรรยากาศท่ามสายฝนนะครับ ก็ยังสงพระกันเล่นน้ำสงพระ สงกรานต์บรรยากาศง่ายๆ
ที่มีสั้น
นะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าฝนจะตกฝนตกด้วยแดดออกด้วย นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ พอได้เปียกกับเขาเยอะ นั่นแหละครับบรรยากาศสงกรานต์นะครับวันนี้ ฝนยังตกอยู่เลยนะครับฝนตกหนักมากก็เลย จะไปซะก่อนนะครับก็ บรรยากาศของที่นี่ก็ยังเล่นน้ำกันอยู่เอาบรรยากาศ จริงๆก็จะถ่ายรอบวัดแต่วันนี้ฝนตก นะครับจะบรรยากาศของวัดที่นี่ให้ดูนะครับแต่ว่า ฝนตกโอกาสหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะมาเยี่ยมอาจารย์ ที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาคุยกับอาจารย์ที่นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไว้แค่นี้ก็แล้วกันฝนตกนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ คลิปต่อไปฝากกดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย